กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เราปังปะโอน <laughs> กรุบกรุบกันเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
ไปไหนกันครับนี่
สวัสดีค่ะควานเดีย
ครับจะพากันไปไหนครับนี่
คุณจะไปไหนคะ
โอ้ผมเป็นคนขับรถเนาะ
คุณจะไปไหนคุณเป็นคนขับรถ
อ่าพาไอไปดูบัวบานเล่นน้ำนะครับ
ไปดูบัวบานเล่นน้ำนะคะ
ครับผม
เออ อย่าซิ่งนะ
ครับผมบัวบานทำไมมันง้างเร็วจังเลย
มันยัง ขอใครคิด บัวบานง้างเร็วมากเลยนะคะ นี่ลูกพี่บัวบานนะคะอยู่นี่ คุณง้างเร็วมากเลยนะ เออ บัวบานจะไปไหนลูก วันนี้มีพี่ไข่ย้อยมาด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไข่ย้อยร้อยวิวครับ
เอ้ยสั่งตัวนั้น
วิสร้างวิสร้างสร้างสร้าง
เป็นแมวโบ
เออสร้าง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 
อุ้ยหมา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 
อุ้ยอุ้ยนั่นมาเออ
เอาเลิศไปนะโม
อืมวันนี้เลิศรักก็จะไปเล่นน้ำกับน้องบัวบานด้วยนะคะ เออ มาเด้อมาเด้อ สั่งเขาออกมืดไปล่ะ
อย่าง มันตัว มันตัวหายไปนะ
ไม่รู้คือกันวะโตโตแม่น่ะมันวะ
โอ้
ธรรมดาที่ไหน
คนเดียวทำไมไม่เอาชื่นใจมาด้วยคะ
ควานเดียวมีแผลนะครับแผลอักเสบนะครับก็ลงไม่ได้นะครับถ้าชื่นไม่มีควานลงเขาจะไม่ลงนะครับ
เออ อ๋อ
ใช่ครับก็เลยพาบัวบานมาตัวเดียวนะครับ
แพ้อะไรอ่ะพี่
เออ แพ้อะไร
เหยียบเหยียบบักหอยครับ
นึกว่าจะแผลใจนะ
อย่าบอกหอย ถ้าเหยียบแผลใจนี่แย่เลยนะคะ
ครับแผลกายไม่เท่าไรครับ แต่ <laughs> อยู่รอบเล็กแล้ว
ฝั่งนู้นน่ะมีไหม
นี่ไง
จอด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 
เออเออ
จอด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 
เฮ้ยยังมีสั่งอยู่ไหม
ยังมีสางอยู่ก็สิเล่นได้ ฟังพูนก็เล่นบ่ได้
โอ้ย
อันเดียว
อืม ไปใส่มา ไปใส่มา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับบัวบานกับเลิศอยู่นู่นนะครับผม มากำลังเดินทางมานะครับ ควานเจียวควานอ้น ครับ มาแล้วนะครับ ไม่รู้จะมีที่ลงไหมนะครับ เพราะช้างเขายังไม่เอาออกนะครับ เขาผูกผูกริมสระอะไรนะครับวันนี้นะครับ เกาะติดชีวิตบัวบาน กับเราทางช่องควาเดีย Elephant Thailand นะครับ วันนี้มีน้องชายชื่อเลิศลักษณ์มาด้วย โอ้บัวบานเจอรุ่นใหญ่แล้ว ไปใช้ครับยาย บาด นี่นะครับ สระที่เราจะลงนะครับ นี่นะครับ เอาคุณพ่อหมึกกับควาน ควานหัวนะครับเกี่ยวหญ้า นี่นะครับ มาแล้ว
ไทยแลนด์ครับวานเดีย
ครับแล้วครับ ครับ เอาเจอควานเอ็ม ครับผม
บ้าเดีย
โอ้โหอาการ
ไปไหนครับมันไปไหนครับ
อาการสบายดีแล้วนะครับ
ไปไหนครับไปไหนครับ
เอาช้างไปบัวบานเล่นน้ำนะครับ
น้ำไหนครับนี่ไงสระน้ำครับ
ครับครับยังไม่มีที่ผูกเขายังไม่เอาออกครับ
อ๋อ
โอเคนะครับ
นี่ตรงนี้
ผมรู้สึกว่าผมจะเดินไม่ทันก่อนแล้วนะครับตอนนี้ ช้างสองตัวเดี๋ยวโหรถรถขี่รถตามเป็นแถวนะครับ
แบมเบาได้แบมเบาเบาได้เบา
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเมื่อยขาแล้วนะ โอ้บรรยากาศนะครับครึ้มๆหน่อยนะครับวันนี้ แต่ก็บรรยากาศดีนะครับ เอ้า ผู้จัดการก็มานะครับผู้จัดการมากับมีตังนะครับ <coughs> ก็ขอสวัสดี ไอ้ล่วงหน้านะครับวันปีใหม่ปีใหม่ไทยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับต้อง เดินทางอยู่นะครับขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยนะครับ ถ้าท่านดูแล้วท่านเมื่อยนะครับมันเมื่อยเออเมื่อยไปแล้ว <laughs> ครับแค่คุณ ถือยกโทรศัพท์ขึ้นมานะครับเรากดพิมพ์ไปว่า ควาญเดีย Elephant Thailand นะครับคุณจะหายเหนื่อยเลยนะครับ
ทางไหนจะได้ทางไหนดีกว่าทางไหนยังไงดีกว่า
ทำทางอะไรกัน
มาถามสักคำไหม ก็ไม่ คือเป็นยังจะบ่ได้
ยังบอกท่านพ่อสำเร็จวะนี่
เนี่ยทำเล่นเนี่ย
โอ้พอแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไอ้ตัวเดียว เดี๋ยวไอ้ตัวแล้ว ไอ้ตัวนั้นแล้ว
ตัวไหนมานะครับ เกาะติดต่อแล้วครับ สถานการณ์ยังไม่นิ่งนะครับ ผมรู้สึกว่ายูทูบเบอร์จะเยอะเหลือเกินนะครับตรงนี้ มีแต่ยูทูบเบอร์นะครับ หลายกล้องเหลือเกิน หากพูดอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เราไปดูไปดูน้ำก่อนนะครับผมจะไป ไปชิมดูน้ำก่อนนะครับถ้าเค็มจะไม่ให้ช้างลงเด็ดขาดนะครับ โอเคโอเคน้ำจืดประมาณน้ำทะเลดอกลงได้ ครับชิมชิมดูแล้วครับ โอเคโอเคครับลงได้นะครับไม่เค็มนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสองมึงอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอา ครับกำลังผูกอยู่นะครับ ชื่นไม่ได้มานะครับชื่น
เฮ้ย เฮ้ย
เอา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  เอาดูบัวดูบัว ดูบัว อ้าว คนที่ลงก่อนคือผู้จัดการเลยครับประเดิมก่อนเลยนะครับ ใส่แล้ว
แต่มึงเลยมีตังของมึงน่ะ โคตรทุกตัวเป็นอย่าง
เอาใช่ ไปแล้วครับ โอ้โห ยัง เจอเจ้าถิ่นนะครับเจอเจ้าถิ่น โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หมายอมแพ้ลาเพราะขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ